สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Little Girl กันอีกแล้วนะคะ บางทีเพื่อนๆ พูดถึงใครคนหนึ่งก็จะพูดถึงนิสัยของเขาใช่ไหม แล้วเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่านิสัยแต่ละแบบพูดยังไงกันบ้าง วันนี้ Little Girl เลยจะมาขอแชร์คำศัพท์นิสัยกับเพื่อนๆ จากประสบการณ์ส่วนตัวของ Little Girl เองนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือออกเสียงไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ เซ็งกะ เซ็งกะ นิสัย 性格好 性格好 นิสัยดี 性格唔好 性格唔好 นิสัยไม่ดี 性格衰 性格衰 นิสัยไม่ดี คำว่าซอยจะออกเสียงสั้นนะคะ สองคำนี้ก็มีความหมายเหมือนกันเลย หลักการพูดก็จะพูดได้หลายรูปแบบ กวาย กวาย เด็กดี ว่าง่าย โหลสัต โหลสัต ซื่อสัตย์ 大方 大方 ใจกว้าง 斯文 斯文 เรียบร้อย อ่อนโยน 有愛心 有愛心 มีเมตตาห่วงใยคน 有自信 有自信 มีความมั่นใจในตัวเอง 幽默 幽默 ตลก อารมณ์ขัน 樂觀 樂觀 มองโลกในแง่ดี 謹慎 謹慎 รอบคอบระมัดระวัง 有耐性 有耐性 มีความอดทน 溫順 溫順 เชื่อฟัง 安靜 安靜 เงียบ 孤僻 孤僻 มีโลกส่วนตัวสูง 內向 內向 เก็บตัว 外向 外向 ชอบออกสังคม 鍾意玩 鍾意玩 ชอบเข้าสังคม ชอบเที่ยวชอบเล่นก็ได้เช่นกันค่ะ 熱情 熱情 เป็นมิตร friendly หยัย หยัย ดื้อ ซน หยัยคำนี้ก็จะได้ยินได้ฟังบ่อย เวลาที่ผู้ใหญ่หรือพ่อแม่พูดกับเด็กๆนะคะ ปะยิม ปะยิม ซน ดื้อ กูจับ กูจับ ดื้อรั้น ดื้อดึง หง่างแก๋ง หง่างแก๋ง หัวแข็ง ดื้อรั้น คำนี้ถ้าแปลตรงตัวเป็นคำๆนะคะ จะแปลว่าคอแข็ง แต่ว่าคอแข็งในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากินเหล้าคอแข็งเหมือนภาษาไทยเรานะคะ จะแปลว่าหัวดื้อ หัวแข็ง หัวรั้น หรือจะมีความหมายประมาณว่าคอแข็งไม่ยอมเชื่อใครง่ายๆ จะเถียงออกมา ฮาน ฮาน ประหยัด กูหอน กูหอน ขี้งก หลานเจ่ง หลานเจ่ง ใจเย็น ซ้ำกับ ซ้ำกับ ใจร้อน ตายตาม ตายตาม กล้าหาญ หรือใจกล้า โหมตาม โหมตาม ขี้กลัว ขี้ขลาด โหมเกเซ็ง โหมเกเซ็ง ขี้ลืม ตายเถาห้า ตายเถาห้า ขี้ลืม ซุ่มซ่าม โป่โชว โป่โชว ใจร้อน ขี้โมโห หย่ำเซ็ง หย่ำเซ็ง เอาแต่ใจ จี่ซี่ จี่ซี่ เห็นแก่ตัว จี่ตาย จี่ตาย อวดเก่ง หยิ่ง กู๋หวะ กู๋หวะ เจ้าเล่ห์ ชี่ซีน ชี่ซีน บ้า ไกกาว ไกกาว คิดเล็กคิดน้อย ชอบทวงบุญคุณ หามซับ หามซับ ลามก ทะลึ่ง เส่งสก เส่งสก เป็นผู้ใหญ่ เยาจี เยาจี ความคิดเด็กๆ ไม่รู้จักโต โฮเซ็ง โฮเซ็ง ชอบเอาชนะ โชซ้ำ โชซ้ำ ประมาท โป๋เสา โป๋เสา หัวโบราณ ขันเหล็ก ขันเหล็ก ขยัน หลาน หลาน ขี้เกียจ จบกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆ คุ้นๆกับคำไหนกันบ้างไหมเอ่ย หรือเพื่อนๆคิดว่าตัวเองมีนิสัยแบบไหน คอมเมนต์มาแบ่งปันกับ Little Girl กันได้นะคะ Little Girl ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการฝึกภาษาด้วยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ Little Girl ขอลาเพื่อนๆตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟัง Little Girl คนนี้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ